สวัสดีครับกับผมชื่อนายณัฐวุฒิ ประมาเสมเลขที่สิบแปดมห้าทับหก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพนิตาแสงสี เลขที่ ยี่สิบเก้า มห้าทับหก
วันนี้เราสองคนมาทำโครงงานมะพร้าวแก้วค่ะ
ที่มาคือต้องการอนุรักษ์ขนมไทย วัตถุประสงค์เพื่อใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตัวแปรต้นมะพร้าวแก้ว ตัวแปรตาม การทำมะพร้าวแก้วให้ออกมารสชาติดีที่สุด ตัวแปรควบคุมวัสดุและอุปกรณ์การทำมะพร้าวแก้ว สอง เงื่อนไข เงื่อนไขที่หนึ่ง เงื่อนไขความรู้รู้จักวัสดุ ที่ใช้ในการทำมะพร้าวแก้ว เงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขคุณธรรม ซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ สาม หลักการ หลักการที่หนึ่ง พอประมาณ วัสดุที่ใช้เหมาะสมกับงบประมาณ หลักการที่สอง มีเหตุผล ใช้ประกอบอาชีพเสริมได้ หลักการที่สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ทักษะในการทำมะพร้าวแก้ว สี่ มิติความรู้ วัสดุที่ใช้เหมาะสมกับงบประมาณ หลักการที่สอง มีเหตุผล ใช้ประกอบอาชีพเสริมได้ หลักการที่สาม มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ทักษะในการทำมะพร้าวแก้ว สี่ มิติความรู้ มิติที่หนึ่ง ด้านวัตถุ สร้างรายได้ระหว่างเรียน สร้างอาชีพเสริม มิติที่สอง ด้านสังคม แบ่งปันความรู้ มิติที่สาม ด้านวัฒนธรรม นำพืชผลไม้ในชุมชนมาเพิ่มมูลค่า มิติที่สี่ ด้านสิ่งแวดล้อม ทำให้ผลของมะพร้าวไม่เสียไปแบบเปล่าประโยชน์ ขอขอบคุณครูที่ปรึกษาโครงงาน หนึ่ง นายบุญนัย คำขันดี สอง นางสาวสุธิดาทับจาก ขอบคุณค่ะ